พิจารณาว่าตัวใดมันผิดตัวใดมันถูก เออ ให้ยอมรับฟังยินบ่ลูก คันว่าบุคคลใดสอนบ่ได้ก็ปล่อยเขาตามเขามักบ่ได้ปล่อยเขาไป อืมเขาเอาแต่ผู้เขาศรัทธาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เขาเชื่อผี ก็ปล่อยให้เขาเชื่อผี เพราะบุคคลนั่นเขาเชื่อทางที่มืดเป็นอวิชชาปิดบังเขา เขาเชื่อประเพณี ผีนั่นมันต่ำกว่าคนบ่ต้องเชื่อมันดอกลูกเห็นบ่
เนาะ
เพราะว่าผีนี่มันบ่มีศีล คนนี่มีศีลรักษาศีลได้ มันเหนือกว่าผี ตายไปก็เป็นผีเสือมันยังผีเป็นบ่
เนาะ
อืมเพราะว่าสุดท้ายมันเขาตายเขาก็ต้องเป็นผีอยู่แล้วเขาบ่จำเป็นต้องเสือผีดอก ล้านเปอร์เซ็นต์จะตายไปก็ต้องเป็นผีแม่นบ่ จะเสือผีเห็นยังเสือนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่
เนาะ
สอนให้มีศีลสอนให้มีศรัทธาสอนให้มีสติมีปัญญา ให้เห็นแจ้ง ตาใส ให้รู้จักความจริง เกิดแก่เจ็บตายงี้มาลูก
เนาะ
อย่าไปงม ง่ายเรื่องผีเด้อ
เนาะ